กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
แหละมีอยู่ตัวเดียวไอเนี่ย
ไม่กูลั่นหมดเลยนะไม่เอาง่ายๆกูลั่นหมดเลยนะกูไม่สนอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ไปต่อไปร้านไหนพี่ต่อไปร้านไหน
เมาเลย
โอเวอร์เหรอ
เออโอเวอร์2 นาทีเล่นละ
เจอสีอะไร
ม่วงมาเลย เร็ว2 นาทีครับเล่นเลยไหม
เขาเอาใหญ่เลยไอ้เหี้ยตั้งแต่มีปืน
2 นาทีครับ
เออแต่ได้ข่าวว่าช่วงนี้แบบ
เฮ้ยรีบมาโอเวอร์รีบมาเลย
เอาหมดเลย
เฮ้ยเขาออกนะ
พี่รถมันลกนะ
เล่นเลยครับ เล่นเลยครับ
ไหนวะพี่มาแล้วน่ะไหนวะ
ผมลั่นหมดเลยนะไอ้เหี้ยพวกลูกหัวเนี่ยกูไม่ชอบด้วย ไม่จะหัวกันทำเหี้ยอะไรวะ
หัวเหรอเราเห็น
ดิพี่มันหัวกันหมดอะบอส
ไปกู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 เว้งไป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 
ไม่ไหวนะ ลอยไม่ได้มันมาเต็มเลยสองแก๊งเลย
แก๊งอะไร
เอ็กเจนกับทิปเปิลเอ็ก
เออมัน
มาเติม
แทน
มาพี่
มันไปโอเวอร์ไม่รู้แก๊งอะไร
บอลเล่นมาเล่น โอ้โหเฮีย กูกำลังควักไม้เห็นภาพมันตี ฮะ
ปืนเดียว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  ไล่ปืนเลยไล่ปืนเลยพี่ไล่ปืนเลย
ลุงงูเว้ยปิดหน้าต่างครับ ผมขอปิดหน้าต่างก่อนนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเจ็ดแม่ เสียตรงมาเติมเรื่อยๆไป
ดูเพื่อนต่อนะ
ได้อยู่เชื่อผมดิ ชิวเลย เมมละผมไม่หงุดหงิดละต่อให้มันหัวก็เล่นได้เลย บอสกลับไปเดี๋ยววงนะ
ผมทำไหม
ทำไมเหมือนเขาเอาคนออกวะผมจำได้ว่าจะมีคนอยู่อะ ภาพเราเสียตอนไหนรู้ปะตอนเขาสลับคนไหมจะปิดแล้วเขาก็มาเติมจะปิดเขาก็มาเติม
เอาชกปังคนหนึ่งนะ
ฝนตกฝนตกกลัว อากาศเย็น
ครับพี่โอเค
เพื่อนตายสองไปชูเพื่อนทะลุชูเพื่อนหน่อย
องค์ชีวิตถึงพี่จอนเออสวย
พี่หนุ่มผม
ไอดีหมดเหรอไอองค์ไอดีหมดอีก
AD หมด AD หมด
เออเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ไปหาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายเห็นไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปกันบักเรา ไอ้เชี่ยกันบักเหรอเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้กูถามไอ้แก้นไอ้แก้นไม่ตอบกูว่ามันบักก็เปล่าวะ กูชอบไอ้นี่สุดนะไอ้เหี้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้เว้ย ไอ้ดีปล่อยกู โอ้มึงจะแย่งศพหาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงไม่ตายจะแย่งศพหาเหี้ยอะไรจากมือกูอ่ะ กูหยิดแล้วไอ้สัตว์ บอลเล่น
ไอ้เจนตายนะ
เป็นเขาอยู่ข้างบน
เพื่อนตายชุบเพื่อน ไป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 เขาอยู่ไหน
แม่งงางหุ่นหยิดจัดเลยว่ะ แม่งเพื่อนแม่งไม่ตายแย่งศพจากมือกูนี่ง้างหุ่นหยิดสุดแล้วไอ้เหี้ย ขยะไปไอ้เหี้ยมึงอยากได้มึงเอาไปเลยก็ได้ โอ้ย ไอ้เหี้ยจะแย่งศพจากมือทำเหี้ยอะไรหงุดหงิดที่มึงหัวกันก็หงุดหงิดพอแล้วไอ้สัตว์จะพยายามมองดีๆแล้ว ยังเสือกจะหัวไม่พอมาแย่งศพจากมือกูอีก มึงจะเล่นแย่งศพเป็น story ใช่ปะกูได้กักแม่งเลย ไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรอยู่ตรงนั้นเลยไอ้สัตว์ดึงเฉยเลยควยปัญญาอ่อนปะเนี่ยหงุดหงิดแล้วไอ้สัตว์กะจะไม่อะไรแล้ว ไอ้เหี้ยไม่มีศพจากมือเลยนะเว้ยควยมึงทำทำไมวะ แย่งศพจากมือกูทำไมวะกูอยากรู้อ่ะ ไอ้เหี้ยกูเปิดย้อนหลังแบบไอ้สัตว์มันมีศพมึงเหรอวะเฮ็ดแม่
ขอบคุณครับพี่
ชุบกูเอากูขึ้นไป
ไม่มีไอเดียมีไอเดียปะ ไอ้ตามไหนบอกมันจะได้กับกูไปไหนหมดวะ
มึงกลับไปถามมันดิมันจะแย่งศพจากมือทำเหี้ยอะไรจะกักใช่ไหมกูถามเนี่ย เอาขึ้นไปดิ เอ็กเจนครับเอ็กเจนจะเล่นแย่งศพในร้านใช่ไหมผมจะได้ปรับมาเล่นแย่งศพ ทั้งที่ไม่มีศพพวกคุณคุณจะแย่งทำไมเนี่ย
อ่ะฮะ
พวกคุณเล่นแย่งศพจากมือเนี่ยคุณจะแย่งทำไมเนี่ยผมมีคำถาม
คนไหนแย่งครับ
คุณถามพวกคุณเลยแย่งศพคนหัวขาวจากตรงเนี้ยแย่งทำไม คุณตอบผมดิ คุณจะเล่นกักศพใช่ไหมผมจะเล่นย้ายมาเล่นกักศพให้ ไม่มีศพพวกคุณด้วย
ใครแย่ง
คนไหนล่ะครับ
คุณถามพวกคุณดิว่าใครเป็นคนแย่ง
โหลพี่ใครย่างศพอ่ะ
กูเปิดย้อนหลังเลยกูจะได้รู้ จะแย่งศพทำไม ไอ้เหี้ยเอาแม่งเลย
มีใครเซ็ตของมีใครเซ็ตของได้ไหม
งูฉุนละ กูหยิบกับมึงละสัตว์หลายรอบละมึงอยากหาน้าใช่ไหมไอ้สัตว์ ได้เฮีย อย่าเล่นกักศพเดี๋ยวกูเล่นให้อ่ะ
โหลครับเสร็จยังครับผมจะไป ร้านต่อเนี่ย
พี่พอ
ต้องชี้ตัวอีกเปล่า
ว่าเป็นคนไหนครับพอชี้ตัวได้ไหม
ถามกันก่อนเลย
ผมชี้อีกแล้วเหรอ
คือถ้าสมมติว่าชี้ถูกตัวแล้ว ไอ้เกณฑ์จะรับผิดชอบยังไงผมถามมันหน่อยได้ปะ จะเล่นเหรอ
ชี้ตัวอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ไหม
หาหลักฐานอีกแล้วเหรอ
ถูกไหมครับ เหมือนก็เหมือนรอบที่แล้วอะตามหาหลักฐานแล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีใครรับถูกปะ
ไม่อันนี้มีเรื่องอะไรเหรอครับ
กูมั่นใจอ่ะพี่แชทผมไม่ได้ลำจริงนะเว้ยอ่ะผมสาบานเลยผมไม่ได้ลำจริง ถ้าใครบอกผมลำอ่ะดูภาพนี้อ่ะดู แล้วจะเข้าใจ
คือ
ถ้าลำบอกผมอ่ะถ้าลำบอกผมลำบอกผมลำอ่ะ ดู
ตรงไหนตรงไหน
อ่ะไอ้นี่อ่ะฟังนะ
ตรงถนน
ดูนะดูดีนะดูดีนะ
ถ้า
อ่ะดูนะพี่แชทสังเกตนะไม่มีมันนะ
อันนี้เดี๋ยวในเมื่อมันถ้าจะเอา
ไอ้นี่จะตายนะ
ถ้าจะคุยกันเรื่องนี้ก็ ผมว่าเอาตามหลักฐานเลยเพราะผมถ้าจำได้ไหมใครดึงเอาตามหลักฐานเลยได้ครับแล้วก็จัดการเลยครับให้ปรับเลยได้
เอาแต่หลักฐานคุณไม่ถาม
ไม่ก็มันในเมื่อมันเข้าข่ายผิดกฎประเทศก็จัดการตามระเบียบเลยครับ
แล้ว
ถูกไหมดึงศพหน้าร้านในร้าน
มันแยกทำไมวะ
ถูกใจว่าผมอะคิดว่าผิดกฎแล้วมันจะจบง่ายๆถูกปะ
ไอ้เหี้ย
ถูกไหมครับอันนี้คือผมพูดถูกไหมคือผิดกฎปุ๊บแจ้ง
หาหลักฐานสอง story เลยนะครับคุณนะ
คือผมจะถามว่าเอาเงี้ยเนี่ยตอนเนี้ยคุณจะรับผิดชอบยังไงถ้าสมมติ
ไม่ก็คนไหนดึงครับคนไหนดึงคนไหนดึง
เอาอีกละ
ดู
ถ้าผมชี้ตัวได้คุณจะรับผิดชอบยังไง
อย่างนี้ถ้าผมชี้ตัวได้
ดูมันทำมา
เอาตามระเบียบเลยครับ
เย็ดแม่
จัดการตามระเบียบเลยครับ
ใครบอกผมลำอ่ะไอ้ที่ผมพูดจริงถ้าช็อตเนี้ยผมดึงไอ้นี่
ถ้ามุดน้องมันพลาดไปแล้วจริงก็มันก็พลาดครับทำอะไรไม่ได้
ผมบอกแล้วไอ้เหี้ยจริงมีจริง
อันนี้ใช่
อันนี้ที่ผมงุนงิดอ่ะ
ที่แล้วรอบ
ไฟเนี่ยเห็นปะถ้าผมดึงไอ้นี่ได้สังเกตดีๆ
ผมว่าเอาคน
ดึงไอ้นี่ได้ปุ๊บ
ชื่อบอสมาตัดสินใจดีกว่าผมว่าคนนั้นดูโตนั่นเยอะเขาไม่ตามหาหลักฐานเขาอาจจะไม่ได้ผิดแต่เขาก็ยอมรับอ่ะ คุณว่าไง
โอ้
งั้นพี่ชายเอาเป็น
มึงตีเพื่อนมึงตายมึงก็ดึงศพ
ไม่เอาของพวกผมมีเยอะละไม่อยากได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเบื่อว่ะพอละไม่เอาละ
ตังก็ไม่เอา
งอมอ่ะพี่ลิ้นเข้าข้าง
ก็ไม่เอานะ
น้อยใจอ่ะน้อยใจพี่จังอ่ะพี่ลิ้นเข้าข้างมันไม่เข้าข้างผม
ไบก็ไม่อยากได้ครับ อยากเล่นในประเทศจบในประเทศ
น้อยใจเว้ย หยอกหยอกหยอกแต่แม่งมันน่าเกลียดจริงเว้ยมันดึงทำไมวะ ศพเพื่อนมันอยู่ห่างเว้ยพี่
ตอนนี้หัวหน้าแก๊งไม่อยู่อะค่ะ
ศพไม่พลาดเว้ย
คนหัวขาวก็ตัดใจได้ไหมครับ
จบแล้วเว้ย
หัวขาวบอกก็ เคยตัดสินใจได้ใช่ไหมวันนั้น
ก็บอกกันนะแต่ว่าถ้านั่งหาหลักฐานเหมือน
ก็ตอนนี้คุณไม่ได้อยากคุยกับคนหัวขาวถูกไหมคะ
คนหัวเขียวเป็นคนดึงครับ
อ่ะเนี่ยเพื่อนผมบอก
ผมจี้ให้อ่ะคนหัวเขียวเป็นคนดึง
แล้วอย่างนี้ผมได้อะไรครับคนหัวเขียวเป็นคนดึง
เอาคุณจะเอาหลักฐานนี้ไหมหรือจะไม่เอา
เอาภาพหลักฐานอะไรอีกไหมครับ ก็ถ้าจะเอาเรื่องโกโปรหรือหลักฐานอะไร
ไม่ก็ผมบอกแล้ว
นั้นเอางี้ไหมคะ
ครับ
นั้นเดี๋ยวรอหัวหน้าแก๊งมาแล้วกันนะคะโอเคไหม
อ้าวรออีกแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้หัวหน้าแก๊งเขาไปคุยกับคุณ
กูอาจจะปล่อยวางให้มึงนะแต่มึงไปหัวกับทีมเองปล่อยร้านกลางกูการันตีให้นี่แหละที่กูไม่ปล่อยกูจะตีงู
ก็คือตอนนี้คุณ ทาง
ที่กูหัวเสียคือกูจะตีงู
ผมครับผม
ไม่สนกูจะตีงู เอางี้พี่ลิน
ผมรออีกแล้วเหรอ
ผมไม่อยากผม
เอางี้นะพี่ลินผมปล่อยให้ได้แต่ในเมื่อร้านกลางมันหัวกันจนน่าเกลียดผมขอไม่ปล่อยแล้วกันนะจ๊ะ ในเมื่อร้านนี้ผมมีหลักฐานว่าแม่งแย่งต่อให้ใกล้ศพแต่มันขอโทษไม่เป็น
อยากรับผิดชอบเป็นอะไรครับถามต้องถามก่อนอยากรับผิดชอบ
ไอ้ผู้ชายมาพูดได้ไหมปะหลผู้ชายมาพูดได้ไหม
ไม่ ก็คือตอนนี้คือคุณไม่ได้ต้องการของแล้วก็ไม่ได้ต้องการแบบว่าใบถูกไหม
ไม่ผมต้องการของครับต้องการของแต่ไม่ใช่ของงัดร้านไง มันให้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ถ้าให้ของกันมันนี่ไงมันเข้าข่ายพันธมิตรมันไม่ได้
เหตุผลที่ผมจะตีลูกงูคือร้านกลาง
มันออกได้ไหมคะ
แล้วผมการันตีว่าร้านกลางมันออกร้านส้มมันก็ออก
เกาะพันตัวครับเกาะพันตัว
มันเยอะไปหรือเปล่าคะ
เอาแล้วให้ผมพูดทำไมครับ
เพราะว่า
งั้นเอางี้ครับพวกผมเคยงัดร้านหนึ่งได้สกรู3ตัวร้านเนี้ยถ้าผมดึงศพเพื่อนน้องผมแล้วผมชนะ เท่ากับอะไรครับเท่ากับพวกผมสามารถไม่ครับฟังผมพูดอยู่ ถ้าเอางี้ ถ้าผมดึงน้องผมขึ้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะรีต่อแต่เนี้ยคุณแย่งศพจากมือผมถ้าร้านเนี้ยจริงๆแล้วผมเคยงัดได้สกรู3ตัว ค่าสกรูครับตีมา คิดมาผมเคยได้ A B C อ่ะ3ร้านเดียวผมได้เคยได้3ตัวผมการันตี
ตัว 2M ครับ B ตัว 2M
ใช่คิดมาครับกรอบพันตัวกับสกรู3ตัวคิดเอา
A ตัวละ 1M ครับ C ตัวละ
นั้นเอางี้ดีกว่าครับ ถ้าคุณไม่พอใจใช่ไหมคะนั้นคุณก็เอาเรื่องนี้ไปคุยที่สภาก็ได้ค่ะ
คือจะเล่นใช่ปะ
โอ้ย
จะเล่นใช่ปะครับ
ก็คุยที่สภาเลยก็ได้ค่ะ
ก็คือจะเล่นใช่ไหมตอบดิ
เอาไม่ตอบก็สภา
เมินผมไหมอ่ะเมินผม
เฮ้ยเมินไหมเนี่ยเฮ้ยเมินไหมเฮ้ยเมินไหม
แป๊บนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งไปยิงเขาเมินทำไมครับเมินทำไม
เมินไหมเนี่ยอันนี้
ใช่ป่ะ
เมินไหมเนี่ยอันนี้เมินเหรอหรืออะไร
ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เจนไม่เป็นไรพี่ชายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซิ่งจัดเลยครับซิ่งจัดเลย
แล้วหนีใช่ป่ะ
ไม่แทงไม่แทงพูดเล่นไม่แทงหรอกโอ้โหบอสเขาโอ้โหพี่เอาง่ายๆหน้าเมื่อไอซีเหมือนผมร้อนอะแต่ผมอยากตีลูกงูเว้ยเฮียมันน่าเกลียดไปมึงอยู่ร้านด้วยกันแล้วมึงก็ปล่อยอะแล้วมึงก็บอกเวลาน่าเกลียดไป
หัวหน้าแก๊งไม่เอาอะไรเลยอ่ะ ไม่ลงมารับผิดชอบไม่คุยเฮียอะไร
มันต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ผมอะใจเย็นอยู่แล้วเว้ยแต่ผมสนในนี้ผมสนแค่ว่าผมจะตีลูกงูเว้ย
ตรงนั้น
ไม่สน
ถ้าพวกพี่ไม่รับคำขอโทษก็ไม่รับแต่ว่าพวกผมก็ขอโทษไปก่อนดีกว่า
มึงเพิ่งเข้ามากี่วัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
คุยกับหัวหน้าเนี่ยครับ
เออ
คุณน่าจะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนอื่นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ขี่รถหนีด้วย
ผมถามเนี่ยคือจะให้ผมไปคุยสภาเขาจะเล่นหรอ
ผมก็มาในนาม
มีอะไรอ่ะ
ไงผมก็เลยขอโทษไว้ดีกว่าคือมันเป็นความผิดพลาดตรงนั้น
ไปดีกว่าไปครับ
ครับผม
ในเมื่อผมมีหลักฐานผมก็จะตี
มึงกับลูกผู้ชายดีแล้วไม่หนีอ่ะ
มีอะไร
ไม่หนีหางจกตูดอ่ะ
เออ
ดีแล้วดีแล้ว
รั่วเลยนี่หว่า
เฮ้ยไปพา
เล่นรั่วเลยนี่หว่า
ไอ้แก้มไปพาโวเลย
พี่พายพาเลยดิพายพา
เอ้ย
ไล่ตีมันได้บอกว่าไล่ตีมัน
ใครไปเอ้ยใครขี่ไปเลยเดี๋ยววิ่งไป ไม่
ไล่ตีแม่ง
อันนี้กูการันตีให้ตอนศพไอ้ดี้ตายใช่ปะไอ้ดี้ตายแล้วมันก็ตีเพื่อนมันตาย แล้ว
ขึ้นมาคนนึงดิ
แล้วคือมันนี่เว้ย รอให้จบแข่ง
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ